ครูเคทเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบแต่งตัวสไตล์ low key fashion ไม่ใช่แค่สไตล์การแต่งตัวนะ การใช้ชีวิตครูเคทก็ยัง low key ด้วย คือครูเคทไม่ชอบอะไรที่ดูหวือหวาหรือต้องตะโกนในทุกๆเรื่อง แต่ครูเคทบอกก่อนนะว่าครูเคทไม่ได้ต่อต้านคนที่ชอบความแฟนซี แต่ด้วย inner ของครูเคทครูเคทเป็น introvert ประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่า ไอ เอ็น เอฟ เจ ก็คือเป็น introvert ที่ เก็บตัวมากที่สุด เห็นแบบนี้พูดเก่งแบบนี้เป็นครูเคทแบบนี้เฮ้ยครูเคทบอกว่าตัวเองแบบเป็น super introvert ได้ยังไง มันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนครูเคทมีความสุขมากที่ได้อยู่กับตัวเอง แล้วการแต่งตัวก็สะท้อนสิ่งนั้นๆออกมา ครูเคทเคยทำคลิปเนอะว่าคุณจะเช็คตัวเองได้ยังไงว่าเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัวสไตล์ low key ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ หลายๆคนก็รู้สึกว่าการที่ฉันจะแต่งตัวสไตล์เรียบง่ายเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรนี่มันไม่ได้ทำให้เราดูจืดหรือจะทำให้เราดูเป็นผู้หญิงที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยเนาะมันก็เลยต้องย้อนกลับมาในเรื่องนี้เลยเรื่องสไตล์การแต่งตัว จริงๆแล้วการแต่งตัวเนี่ยมันมีพลังอำนาจบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นเข้าใจกับความเป็นตัวตนหรือเนื้อแท้ของคุณ แล้วสิ่งนี้ก็เลยถูกสะท้อนจากภายในสู่ภายนอก คุณไม่มีความลังเลที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะไม่ฟังเสียงของสิ่งภายนอก จนสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเอง พลังอันนี้แหละที่มันจะสามารถสร้างในทุกๆคนได้ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถที่จะเข้าใจเนื้อแท้หรือ authenticity ของคุณได้ แล้วตัวช่วยที่จะทำให้คุณรู้จักสไตล์ของคุณนั้นก็คือ หนังสือ สไตล์พลิกชีวิต หรือ Style Change Your Life หนังสือเล่มแรกที่ครูเคทเขียนขึ้นมาครูเคทขายดีมากๆ ส่งไปทั่วไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่แค่หลักร้อยเล่มครูเคทอยากจะ นำมา ลดราคาเพื่อสำหรับคนที่อยากจะรู้จักตัวเอง อยากจะแต่งตัวให้ตรงกับสไตล์ของตัวเอง และที่สำคัญคุณจะดึงพลังอำนาจของตัวเองกลับคืนมา แล้วคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสันติสุขมากขึ้น หนังสือเล่มนี้จากที่ราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ทำไมมันราคาสูง เพราะว่ามี คิว อาร์ Code ด้านใน ซึ่งสามารถสแกนเข้าไปเรียนเป็นคอร์สสั้นๆเนาะ สี่ตอนนะ ถ้าครูเคทจำไม่ผิดก็เกือบ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ในหนังสือก็เป็น หนังสือที่อ่านง่ายมีภาพประกอบด้วย วันนี้ครูเคทนำมาลดราคา เป็นราคาโปรโมชั่น ปิดท้ายเลยก็หมดแล้วหมดเลยเนาะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครูเคทให้ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทล็อตสุดท้ายนะ คือไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะคะ มีคำนิยมที่เขียนมาจาก คนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย คุณสามารถถามแอดมินแล้วขออ่านคำนิยมก่อนได้นะ รวมถึง feedback จากคนที่ได้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วก็ครูเคทได้รับคำชมเชย แล้วก็เขียนรีวิว หลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว เยอะมากๆ ก็ขอบคุณมากๆเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ถูกมากๆ แล้วปิดจ็อบแล้ว อยากให้ทุกคนนั้นได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เราจะรู้เลยว่าจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยโดนบูลลี่ เคยแต่งตัวไม่เป็น ไม่มีความสุขกับการแต่งตัว แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆได้ มาเป็นครูเคทในวันนี้ได้ยังไง แล้วก็ทำให้ครูเคทประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะได้เรียนรู้มิติใหม่ในการดำเนินชีวิต แล้วคุณจะรู้เลยว่าแค่นี้เองเหรอ เราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิตเราแค่นี้ แล้วทุกอย่างจะ game change แล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้ผู้หญิงทุกคนนั้นมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ